การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขต 1 บริหารงานโดยนายสุภสิทธิ์ นุ่มฤทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขต 1 สนองนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้แนวทางการทำงาน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน โดยมีเขตพื้นที่ให้บริการครอบคลุม 4 อำเภอ 144 โรงเรียน มีจำนวนโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 96 โรงเรียน การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กในภาพรวม 1 การเรียนทางไกล DLTV สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขต 1 อำนวยความสะดวกในการสนับสนุนเครื่องมือประกอบการเตรียมจัดการศึกษา การวัดและประเมินผล โดยมีการจัดทำคู่มือโครงสร้างรายวิชาใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามแนวทางการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เผยแพร่ให้กับทุกโรงเรียนในสังกัด ส่งเสริมให้โรงเรียนพัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ช่วยให้ผู้บริหารโรงเรียนมีเวลาบริหารจัดการศึกษา ช่วยให้ครูผู้สอนมีหลักสูตร มีชุดการเรียนรู้ที่มีมาตรฐานตามหลักสูตรแกนกลาง ส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพ โดยเฉพาะครูผู้สอน ดังนั้นครูผู้สอนจำนวน 4 คน นักเรียนไม่เกิน 60 คน ก็สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ 2. ธุรการโรงเรียนระดับเขต ตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้คุณครูมีเวลาในการจัดการเรียนการสอน และทุ่มเทเวลาในการสอนเต็มที่ จึงนำการจัดซื้อจัดจ้างมาไว้ณสำนักงานเขต มีโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 96 โรงเรียน มีโรงเรียนที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 46 โรงเรียน โดยการรับสมัครธุรการโรงเรียนที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการมาอยู่ณสำนักงานเขต ช่วยงานไม่ว่าจะเป็นการขออนุมัติการซื้อ การจัดซื้อจัดจ้างจากเงินทุกประเภทของโรงเรียน ตามโครงการของสถานศึกษาทั้งหมด เงินอุดหนุน และเงินอาหารกลางวัน ทำให้ผู้อำนวยการมีเวลาในการบริหารสถานศึกษามากขึ้น คุณครูมีเวลาในการเตรียมการสอนลงสู่นักเรียนให้เรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จ 1 DLTV สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี เขต 1 ได้รับการคัดเลือกเป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี 2567 รางวัล เหรียญทองแดง ระดับประเทศ ภาคกลาง 2 ธุรการโรงเรียนระดับเขต ย้ายการจัดซื้อจัดจ้างมาไว้ที่สำนักงานเขต เพิ่มเวลาผู้บริหารสถานศึกษา และการเตรียมการสอนสำหรับคุณครู ขอบคุณค่ะ